สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก่อนที่ผมจะกดเริ่มเกมเนี่ยผมเห็นกิจกรรมอะไรแวบๆนี่เลยครับ กิจกรรมสุ่ม skin เอลสุครับผมเป็น skin หุ่นยนต์ครับ skin Demonic Creation นะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ค่อยว้าวไม่ค่อยรอคอยสักเท่าไหร่นะครับผมบวกกับช่วงนี้เนี่ยต้องเก็บเงินไว้ซื้อ skin ลิเลียนาด้วยนะครับ skin ใหม่ก็จะมาเร็วๆนี้เนาะ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับผมว่ากิจกรรมมาเป็นแบบไหนจะมี skin อะไรมาเสริมให้เราหรือเปล่า ผมก็เลยกดเข้าไปดูครับ พอกดเข้ามาหน้ากิจกรรมนะครับผม จี เอ็ม ก็จะให้เราเลือกรับไอเทมที่เราต้องการหนึ่งอย่างนะครับ skin หรือไอเทมที่เราเลือกมาหนึ่งอย่างนี้จะอยู่ในตารางให้เราสุ่มนะครับ ก็วัดดวงกันแล้วแหละว่าเราจะดวงดีหรือว่า ดวงไม่ดีแค่ไหนนะครับ แต่จุดเด่นมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นครับคุณผู้ชม มันอยู่ตรงนี้ครับ กดสุ่มห้าครั้งเลือกรับ skin พิเศษครับผม เฮ้ย skin พิเศษยังไง จะต้องเป็นเซตหุ่นยนต์แน่ๆ skin ไวโอหรือเปล่า skin มูลาดหรือเปล่า หรือว่านาคอส เอ เอ ซี หรือว่าต้องเป็นเซต skin ที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์แน่ๆผมว่านะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ผมว่าผมไปสุ่มกันเลยดีกว่า ห้าครั้งครับผม สุ่มแบบ ไม่รอช้า สุ่มแบบไม่ต้องเลือกเลยครับผม นี่กดไปเลยครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูปอง โอเค ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม นี่จุดสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ กดเลือกรับไปเลย แล้วก็มาดูที่กล่องของขวัญครับ รับทั้งหมดไป นี่ skin พี่ กูมีหมดละ โอ้โห น่าตื่นเต้นมากๆครับผม เป็น skin ระดับ limited แจกฟรีในรอบที่แล้วครับผม รอบนี้ก็เอามาแจกอีกนะครับผม เป็นกำไรสำหรับคนที่ไม่มีในไม่ได้ในรอบที่แล้วเนาะ เออ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการสุ่มเนาะ ก็ไม่ทำให้คนให้ทุกคนผิดหวังจริงๆนะครับ จี เอ็ม ครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย